วายหนึ่งตัวคูณหกมาอีกสองร้อยสามสิบสี่บาทคุณผู้ชม คูณสิบมาอีกสามร้อยบาท วายหนึ่งตัวยังไงครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมาอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็น rate ที่น่าเล่นและก็น่าลงทุนมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้คุณผู้ชมสิบห้าบาท วายหนึ่งตัว scatter ตกลงมาแบบนี้ยังไงสามสิบบาทคุณผู้ชมโอ้โห สวยสวยครับผม scatter สามตัวคุณผู้ชมแจ่มแมวมากๆเลยนะครับเปิดก็เอาเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าโอเคครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจนะครับที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับคลิปนี้นะครับมี ประกาศผู้โชคดีด้วยนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันก่อนนะครับ จังหวะนี้เหลือหกครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ bet ที่สามสิบบาทนะครับจังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท วายหนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทสวยๆคูณหกมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท วายหนึ่งตัวคูณสิบมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมไหลไม้โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ อ่าเป็น big win นะครับหรือว่ารางวัลก้อนโตที่เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทนะครับคุณผู้ชม อ่าถือว่าสวยงามอยู่นะครับ โอเคคุณผู้ชมลุยกันต่อนะครับเหลือโอกาสอีกสี่ครั้งนะครับ เหลือสองครั้งแล้วคุณผู้ชม หกบาทจังหวะนี้ยังไงคูณสี่มาอีกอ่าสิบสองบาทนะครับ วายหนึ่งตัวคูณหกมาอีกสองร้อยสามสิบสี่บาทคุณผู้ชมคูณสิบมาอีกสามร้อยบาท วายหนึ่งตัวยังไงครับผมไม่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับไหลไม้โอ้โห น่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม อ่ะเป็น big win นะครับที่เจ็ดร้อยสามสิบสองบาทนะครับคุณผู้ชมโอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเรื่องของ free spin นะครับได้มากได้น้อยไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับอย่างน้อยก็ถือว่ามีกำไรนะครับเงินรางวัลรวมของเราที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีกเก้าสิบสี่บาทนะครับคุณผู้ชมโอ้โห อ่ะต้องแบบนี้สินะครับต้องมีกำไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อ่าสนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจนะครับอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมนะครับก็จะไปสุ่มผู้โชคดีนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับอ่าเอาล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับก็จะมา สุ่มนะครับผู้โชคดีนะครับทั้งห้าท่านนะครับที่ผมนะครับให้ ตอบคำถามนะครับในคลิปที่แล้วว่าตัวอักษร ห้า จุดสีทองมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับในคลิปนะครับคำตอบก็คือ ยี่สิบสอง ตัวนะครับคุณผู้ชมมีคนตอบถูกทั้งหมด แปด คนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มนะครับ คนนะครับที่จะได้รับรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อย บาท ห้ารางวัลนะครับอ่ะรายชื่อก็ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกนะครับ อ่าโอเคครับผมหยุดยังเอ่ย อ่าโอเคครับขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณเนมมุมิด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะครับผู้โชคดีท่านที่สองนะครับจะเป็นใครครับผมอ่าโอเคครับผมขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณ Warning ด้วยนะครับที่ได้รับรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอเคคุณผู้ชมต่อไปเป็นผู้โชคดีท่านที่สามนะครับโอเค น่าจะแน่นอนแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณลีจอยส์ด้วยนะครับที่ได้รับรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับโอ้โห อ่ะคุณผู้ชมคนที่สี่จะเป็นใครครับผมสีเดียวกันซะด้วย อ่ะยินดีกับคุณเฮียโดมด้วยนะครับ เป็นผู้โชคดีท่านที่สี่ของเรานะครับคุณผู้ชม หมายครับผมผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะครับจะเป็นใครคุณผู้ชมผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเราโอ้ย สีเหลืองมาแบบนี้ก็แน่นอนครับขอแสดงความยินดีกับคุณ MyMap ด้วยนะครับ อ่ะนี่ก็คือทั้งห้าชื่อนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับ อ่าทั้งห้าชื่อนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตกหล่นหรือว่าจะไม่ได้รับรางวัลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแอดมินทักไปนะครับ อ่ะก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับเข้ามาตอบคำถามกันนะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะพยายามจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอีกแน่นอนนะครับจะพยายามแจกบ่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเวลาผมมีคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่ามีกิจกรรมนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ